คลิปนี้ก็ขอสวัสดียามเช้าเลยจ้ะเนาะ คลิปนี้พามาเก็บมะนาวหลังบ้านจ้ะ ปีนี้ก็พอได้กินลูกอยู่เด้อจ้ะนี่ ก็ลูกสาวก็เก็บไปแล้วดา นี่ค่ะมะนาวหลังบ้าน เดี๋ยวจะพาไปตำน้ำพริกกะปิค่ะ ต้นใหญ่เหมือนกันค่ะเนี่ย ตำน้ำพริกกะปิเด้อจ้ะ แต่ว่าจะใช้พริกแห้ง แล้วก็กระเทียม มะขะ น้ำตาลแนวนี้เด้อ แล้วก็ผงปรุงรสเด้อจ้ะ เนาะ ส่วนผักจิ้มเด้อจ้ะ จะมีมะระ มีไข่ทอดชะอม แล้วก็มีมะเขือทอดไข่ค่ะเนาะ โอ้ย หลายอย่างค่ะ วันนี้พาตำน้ำพริกกะปิก่อนเด้อจ้า ก่อนอื่นก็ดูกะปิแม่แก้วก่อนเด้อนี่ กะปิซื้อมาจากสหกรณ์ค่ะนี่ เป็นกะปิกุ้งเด้อจ้านี่ เนื้อกุ้งล้วนๆเลยค่ะ กระปุกละ70 บาท ใครสนใจก็ไปซื้อที่สหกรณ์ได้เด้อจ้ะ หอมหอมจ้ะ ใส่ผงปรุงรส น้ำปลานิดหน่อยเด้อจ้ะเนาะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยเพราะว่ากะปิมันอาจจะเค็มเนาะ น้ำตาลประมาณ2 ช้อนโต๊ะเด้อจ้ะ มะนาว 1 ลูกค่ะ ดูมะนาวฉันเด้อพี่น้อง มะนาวนี่แม่ดองให้ต้นมาเนาะ น้ำหลายหลายจ้ะ เป็นมะนาวบ้านปลูกเองจ้ะ น้ำหลายจ้ะ ลูกเดียวนี่ก็เปรี้ยวแล้วจ้ะนี่ ฉ่ำๆ มาเด้อ มากินข้าวกับน้ำพริกกะปิด้วยกันเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกไปสักนิดหน่อยเด้อ น้ำต้มสุกเด้อจ้ะ แล้วก็คนๆจ้ะ กับข้าวฉันจ้ะ น้ำพริกกะปิจ้า น้ำพริกกะปิกุ้ง ซื้อมาจากสหกรณ์นะคะ กระปุกละ70 บาทจ้ะ น่าทานไหมล่ะคะ นี่ เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ เรามาดูดิว่ามีผักอะไรดา วันนี้ก็จะมีมะเขือทอด ชะอมทอด แล้วก็มะระต้มเด้อจ้าเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ ปอ กระเจี๊ยบเนาะ กระเจี๊ยบจ้ะ อันนี้เป็นมะระ มะระกรอบค่ะ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวจะมากินข้าวแล้วค่ะเนาะ กรอบค่ะพี่น้อง อร่อย พอดีเลย ใส่มะนาวลูกหนึ่ง มาเลยจ้ะ มากินข้าวนำกันจ้า กับข้าวอร่อยๆ ทั้งนั้นเลย